น้ำผึ้งเกสรดอกลำไยน้ำผึ้งแท้ 100% นะครับคุณสมบัตินะครับคุณรับประโยชน์ของน้ำผึ้งตัวนี้อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นน้ำหวานจากธรรมชาตินะครับที่ปลอดภัยตัวนี้แล้วก็ย่อยง่ายนะครับตัวนี้นำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันทีนะครับน้ำผึ้งเป็นน้ำตาลชนิดตัวนี้เป็นกลูโคสและฟรุตโตสนะครับที่กลั่นกรองและย่อยมาอีกชั้นหนึ่งแล้วจากผึ้งที่มีแคลอรี่นะเป็นไงครับผมน้อยกว่าน้ำตาลชนิดอื่นทั้งหมดมีแร่ธาตุวิตามินหลายชนิด
ครับผม
เหมาะสำหรับใช้แทนความหวานได้ตัวนี้นะครับ ใช้บำรุงร่างกายและทำเมนูได้หลากหลายเลยตัวนี้นะครับเป็นกินกับขนมปังก็ได้หรือว่าใช้เป็นแทนครีมผสมกับกาแฟก็ได้ก็
ครับ
ดูแลเรื่องสุขภาพไปด้วยนะครับหรือว่าใช้แทนน้ำตาลในการผสมยาลูกกลอนนะครับตัวนี้หรือว่าทำผลไม้ปั่นมะนาว
น้ำผลไม้ปั่น
นะครับชุ่มคอชื่นใจชะคุณนะครับทานตอนเช้าลดอาการท้องผูกด้วยหรือว่าใช้ไม่ได้ใช้รับประทานอย่างเดียวนะครับใช้เป็นเสริมสวยมาร์กหน้าขัดหน้าก็ได้นะครับตัวนี้หรือว่าไปฝากนะครับแล้วใส่เป็นตะกร้าเป็นกระเช้าให้กับผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ก็ดูสวยงามดีนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับสำหรับน้ำผึ้งเกสรดอกลำไยตัวนี้นะครับผมบรรจุนะครับตัวนี้ขวดละ1ลิตร
ครับผม มา ครับ ครับผม ครับผม
นะครับราคาขวดละ250 บาทนะครับตัวนี้ก็รับ point เป็น 70-30 เหมือนกันนะครับตัวนี้
ครับ
ค่าจัดส่งก็ตามจริง